อันหมอเพิ่นมาผสมแม่เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า แม่ แม่เปิดอยู่บ่ แม่นหยังเปิดคุณหมอ แม่ก็ถามเพิ่น เปิดหมายความว่าขายบ่
เปิดราคา
<laughs> แม่บ่จัก แม่ก็ถาม เปิดแม่นหยังคุณหมอ ว่าซั่น เปิดก็คือขายบ่นะ ก็เลยว่าบ่ทันขายดอกคุณหมอ
คุณหมอก็ได้
คุณหมอ
ท่านคือถามว่าเปิดราคาบ่
เปิดบ่แม่ แม่นหยังเปิดคุณหมอ
สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เฮาจะไปพ้อกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นะครับ ที่รถนำน้องๆนะครับ ไปทัศนศึกษาที่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ จากช่องเลาะเป็นเลาะ channel นะครับ บ่อยากเห็นนะครับ บ่อยากให้เกิดแนวนี้นะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ผู้ปกครองนะครับ หรือว่าพ่อแม่ของน้องๆนะครับ ที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อวานทุกท่านเลยนะครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ มาตานี่พี่น้องนะครับ พอดีผ่านมาทางบ้านหัวเรือทองนะครับ ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเห็นคอกงัวฝูงงัวแดงฝูงนี้นะครับ นี่นะครับ มีแต่โตงามๆนะครับ มีแต่โตพี่ๆนะครับ นี่เป็นงัวผู้ใดหรือเพิ่นเลี้ยงไว้เพื่อหยังนะครับ จั่งจะไปคุยกับเจ้าของงัวกันนะครับ มาเบิ่งเจ้าของงัวงามกันพี่น้องนะครับ เป็นผู้ใดนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดนะครับ หวัดดีครับ
จ้า หวัดดีจ้า
ให้เอิ้นเอื้อยซะเนาะ
<laughs> เอิ้นแม่ก็ได้ เอื้อยก็ได้
เอิ้นแม่ก็ได้ เอา
สิ 60 แล้วล่ะ
โอ้ สิ 60 แล้วเนาะ
แม่นแม่น
แม่
แม่พีช แม่พีช
แม่พีช บ้านหยังนี่
บ้านหัวเรือทองหรือบ้านอ้น
โอ้ บ้านหัวเรือทองหรือบ้านอ้น
ลูกเคิง ลูกเคิง <laughs> ทางนี้มันอ้น ทางนี้หัวเรือทอง
ก็ติดกันเนาะ
แม่น อยู่หัวเรือทองนะ
อยู่ตำบลหัวเรือคือกัน
แม่นแม่นแม่น
อำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อันผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เห็นฝูงงัวแดงนะครับ ก็หลายโตอยู่เนาะ เหลือจักโตครับตอนนี้
เหลือห้า
ห้าโต
สมติดแล้วสาม ตัวนี้สิผ่านหรือบ่ผ่านก็ในอาทิตย์นี้ ตัวนี้ยังเป็นเบบีอยู่ ยังเป็นเด็กน้อย
ผสมติดแล้วสาม
แม่นน่ะ
นี่เบบีก็มี
นี่เบบีเฮาได้ปีหนึ่งนี่
ใส่เบบีนี่
ปีหนึ่ง
นี่เบบีแม่นบ่นี่
<laughs> ก็ครบปี
โอ้ ลูกตัวใดคืองามแท้แม่พีช
ลูกพ่อออกฟอร์ดนี่
ลูกออกฟอร์ดผสมหลอดบ่
แม่น จ้ะ
ค่าสมจักพัน
2,500
2,500
จ้ะ
แม่มันโตใดมันคือ
นั่นเองเด้
ใส่ พาไปเบิ่งหน่อยแม่พิษ มันคือให้ลูกงามแท้
แม่
ลูกออก
แม่เพิ่นชื่อนางหอมนั่นน่ะ
แม่นางหอม
แม่น
แม่นางหอมนี่เป็นงัวลูกกระทบบ่ หรือจั่งใดแม่พิษ
ลูกกระทบสมสมัยก่อนนั่น พ่อพันธุ์เพิ่นเป็นโต โตมีหูยาวๆ นะ
โอ้ พ่อพันธุ์งัวหู
แม่น เอาแม่เพิ่นไปสม ได้เพิ่นมา
แม่เพิ่นเป็นงัวจั่งใดแม่พิษ
กะนี่ล่ะ อัน หูก็บ่ยาวปานเพิ่นดอก
เออ เออ เออ
แต่ว่าเพิ่นไปได้พ่อมาหลาย ก็เลยมีหูยาวแหน่จักหน่อย
โอ้ ได้พ่อมาหลายก็เลย แม่น มีหูยาวแหน่จักหน่อย แต่ว่าโค้งติล่ะแม่พิษ โค้งงามแหม
<laughs>
โค้งคืองัวบราห์มัน คือให้ลูกมาเนี่ย นี่มันเป็นบราห์มันออสเตรเลียเลยเด้แม่พิษตัวนี้ ทรงมัน แต่ว่ามันจั่งซี่ล่ะ
ค่าสมเพิ่นตะกี้บ่แพงเด้
แม่นบ่
500 หรือหยังนี่ล่ะ
ผสมตัวใดแม่เพิ่นน่ะ
พอแม่เพิ่นขายไปแล้ว แม่น ค่าสมได้เพิ่นออกมานี่ประมาณ 500 นะ
นี่แม่นบ่ 500 แม่นบ่
สมัยก่อนนั่นสิแม่นอยู่นี่ล่ะ
จักปีละเธอนี่
ได้ลูก จักแม่นจักปีได้ลูกนี่ ตัวที่สี่ลูกเพิ่น
ลูกตัวที่สี่บ่นี่
แม่น ลูกแรกเพิ่นตัวแม่
ครับ
ลูกตัวแม่ลูกแรกเพิ่นนั่นสมโต พ่อเพิ่นนั่นโต
ครับ
อันตัวที่สองเพิ่นนั่นสม CY ตัวที่สามสมซูเปอร์เอ็กซ์ ซูเปอร์เอ็กซ์
ซูเปอร์เอ็กซ์ครับ
ซูเปอร์เอ็กซ์นั่นก็ 2,500 ตัวนี้ก็ 2,500 น้องเพิ่นลงมา บัดที่นี่สมอยู่ในท้อง สิติดบ่ติดก็ภายอาทิตย์นี้ล่ะนี่
นี่แม่นบ่
สมบีทบัดที่นี่
สมบีฟมาสเตอร์บ่แม่พิษ
แม่น
โอ้ อยากเล่นงัว
อยากเล่น
เนื้อแดง
อยากเล่น
อยากเล่นเตี้ยๆหนาๆ
แม่น <laughs> เพราะว่าสมมันมาหลายแล้ว
เออ เออ แล้วสมบีฟแม่นบ่
เอา แม่น ทางนั้นก็สมมาหลายแล้ว ก็เลยอยากไปเห็นลูกของเพิ่น
ไปเห็นของผู้ใดล่ะ
ไปเห็นในบ้าน ในบ้านอ้นหั่นล่ะ ลูกเพิ่น แม่เพิ่นก็ทรงๆจังซี่ล่ะ ครับ แต่ว่าลูกเพิ่นออกมาแข็ง
โอ้ ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะ
ผู้
ตัวผู้บ่
เพิ่นได้ผู้คือกัน
ยังอยู่อยู่บ่
ฮะ
ยังอยู่อยู่แม่นบ่
บ่ บ่อยู่แล้ว
เพิ่นขายแล้วบ่
เพิ่นขายล่ะ
เพิ่นขายหลายปานใดลูกบีฟมาสเตอร์
มันโตบ่ทันใหญ่เนาะ เพิ่นขาย 8,000 ล่ะ
โอ้ เพิ่นขาย 8,000 เนาะ
มันแค่ 5-6 เดือนนี่ล่ะ โอ้ คือ
เอาแล้วลูกเธอไปไสเบิดละแม่พิษ บัดตานี้ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้
แม่ลูกแม่ข้าวหอมนี่ไหม
แม่ข้าวหอมลูกแรกก็ขาย ขายไปบ้านทับไทย
ครับ
บ้านทับไทย สมัยนั้นมันเป็นราคา 50,000 53,000 นี่ล่ะ
จักเดือน
จำบ่ได้ มันหลาย
ช่วงงัวเป็นราคาแม่นบ่
แม่น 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 โอ้ ตัวลาวๆ ส่ำนี่ล่ะนี่
ลาวๆ ปี
แม่น
นิดๆ นี่เนาะ
แม่น ลาวๆ ปีนี่ล่ะ ขายเพิ่นไป
โอ้ แล้วตัวที่สองล่ะแม่
ตัวที่สองลูก CY มันเป็นเถิก
ครับ
ขายอยู่ 33,000
ก็ยังเป็นราคาอยู่
ก็ยังเป็นราคาอยู่
โอ้
มาซูเปอร์เอ็กซ์ ครับ ตัวผู้คือกัน
ครับ
ก็มาขายอยู่ 26,000 นี่เริ่มถอยๆ แล้ว
เริ่มถอยแล้ว
<laughs> เริ่มถอยๆ
แสดงว่าเธอนี่ให้ลูกแทบทุกปีที่นี่แม่พิษ แม่พิษแม่นบ่
บ่ มันจะมา 5-6 เดือนมันจั่งสิเป็นสัด ติดสัดน่ะนะ จั่งค่อยสม ตัวนี้เพิ่นติดช้าแน่เด้นี่ เพิ่นได้ลูก เพิ่นสมไปแล้ว แล้วมันบ่ติด บัดทีนี้จะได้มาซ้ำนะ จั่งว่าเพิ่นบ่ทันติดอยู่
โอ้ ได้มาซ้ำนี่แม่นบ่
แม่น เพิ่น
เฉพาะลูกเพิ่นได้มาซ้ำ เป็นปีกว่าแล้วเนาะ
แม่น ลูกเพิ่นจนได้ปี
ถือว่าช้าเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่นี่ช้านี่
อู้
งวดนี้ช้า
คืองัวแดงกลางทุ่งหญ้าจังซี่แหม แม่พิษ ผมแนมเข้ามาละ อุ้ย บัดตานี้เบิ่งติละหญ้า แม่นหญ้าแม่พิษปลูกเบิดเลยบ่นั่นน่ะ
แม่นจ้ะ แม่น
จักไร่ครับ
มันบ่ฮู้ว่าจักไร่ มันปลูกไปเรื่อยๆ นะ
โอ้ย งัวห้าตัวนี่นะ
ที่ก็บ่แม่นที่เจ้าของ ที่อ้ายที่หยังก็ปลูกไป เพิ่นบ่มาเฮ็ด เพิ่นก็ปลูกไป
เบิ่งติละพุ้นน่ะ
<laughs>
มีหญ้าหยังในแม่พิษที่ปลูกไว้
ก็พันธุ์นี่ล่ะ ลำอ้อย เพิ่นเอิ้นลำอ้อยกับใบเตยนี่ล่ะ
หวานอิสราเอล
แม่น
กับเนเปีย
แม่น
กินดีบ่แม่พิษ
กินดี
แม่นบ่
แม่น
เฮาใส่ปุ๋ยจั่งใดแม่พิษ
ใส่ปุ๋ยยูเรียกับนี่ล่ะ อันมูลเพิ่น ขี้เพิ่นนี่ล่ะ
งัวเฮาเลี้ยงนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้
เอาสม เอาหมักใส่กันกับขี้ไก่ฟาร์ม นี่ฟาร์มอยู่นี่นะ
ครับ
ฟาร์มก้าวหน้าเพิ่นอยู่นี่ ซื้อออกมา เป็นสอบๆ นะ
ขี้ไก่เนื้อน่ะเนาะ
แม่น
เอามาหมักใส่ขี้งัว
แม่น
แล้วก็เอามาใส่แปลงหญ้า แม่น งามดีขนาดเลยนี่ ยูเรียอีกจักหน่อยเนาะแม่พิษเนาะนี่ บ่ได้งามแต่หญ้าแม่ กล้วยก็งามเบิ่งติล่ะนั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ย เพิ่งมือกล้วยหลายอยู่ บ่มีอันแก่ๆ นะจะเครือบ่สิซื้อเอานี่
บ่ บ่
บ่มี
<laughs> ถ้าอยากกินก็อีกประมาณ 3 เดือน
อีก 3 เดือน
อีก 3 เดือนสุกเครือเลย
จั่งสิมาแวะเด้อ
นับเบิ่งโลด 3 เดือน
เออ 3 เดือนว่าซั่น ปีใหม่
เพราะว่า พอดีพี่น้อง เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่ ถ้าเพิ่นถอกออกมา 4 เดือนเพิ่นจั่งสิสุก
ครับ นี่เป็นงัวที่เฮาซื้อมาเลี้ยงเลยบ่แม่พิษ แต่งัวซุมนี่
งัวนี่สมัยแรกๆ นั่นซื้อโตน้อยๆ มา ซื้อนำปู่
เออ เออ เออ
มาซื้อให้ลูกชาย
ครับ
แล้วโตน้อยๆ เบบีอยู่ ปู่เพิ่นเอาราคา 4,000
เพราะอันเฮาซื้อตั้งโตนั้นมาจักปีแล้ววะ พูดถึง
ประมาณ ก็คันเลี้ยงก็เลี้ยงก่อนนั้นอยู่ แต่ว่าตอนที่ซื้อพันธุ์ตัวนี้มานี่ ประมาณ 27 ปี ปีนี้
27 ปี
แม่น
ที่เลี้ยงงัวแดงนี่แม่นบ่
แม่น
ตะกี้ก็เลี้ยงเป็นงัวกระโดนธรรมดา
แม่น
โอ้ นี่บ่ นี่คือแม่เข้าซุมนี้แม่นบ่แม่พิษ
แม่น แม่เดิมมันจะขายออกไปเรื่อยๆ
เออ เออ ก็คือขายก็เหลือที่รุ่นลูกตกทอดมานี่ล่ะ
แม่น แม่น นี่ลูกตกทอด
20 กว่าปีแล้ว
จ้ะ
ป้า ตอนนี้เหลือห้าตัว ห้าตัวมีที่ซื้อมาใหม่เนี่ยบ่แม่พิษ
บ่มีซื้อ มีแต่ออกเอง
มีแต่ออกเองบ่ แม่พิษพาผมมาเบิ่งแม่นี่นะแม่พิษนี่
ตัวนั้นเพิ่นจะย้านเด้อ
คืองามแท้
เพิ่นย้านแต่สมัยหมอมารักษาเพิ่น
โอ้
เพิ่นเป็นตุ่มนั่นนะ
เพิ่นจำที่นี่เพิ่นถืกฉีดยา
เพิ่น แม่นบ่ แม่น โดยเฉพาะคันหมอผู้นั้นมาเพิ่นสิแล่นเลย
แม่นครับ จำกลิ่นได้ดีคือหยังนี่งัวนี่ โอ้ นี่
เมื่อก่อนนั่นเพิ่นบ่ได้ซื่อนี่เด้ เมื่อก่อนนั่นเพิ่นซื่อสาวกำไล
ครับ
บัดทีนี้เพิ่นรอดตายแม่ใส่ซื่อว่าสาวบุญหลาย
ครับ เป็นจั่งใดคือว่าได้รอดตาย
เอ้า เพิ่นเป็นตุ่มหลาย
โอ้
ปีนั้นระบาดเด้ ปี 64 นั่น
ปี 64 แม่นบ่
แม่น เพิ่นว่าเป็นตุ่มล่ะ เป็นแบบ มันนั่นเป็นหลาย เป็นทั่วไปน่ะนะ โตสู้บ่ไหวก็ถึงตาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่เพิ่นบ่ตาย
แต่ว่าเพิ่นรอดอยู่
เพิ่นรอด
ก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่
แม่น
ตะกี้ว่าแม่กำไล
แม่น
ก็เปลี่ยนมาเป็นแม่บุญหลาย
แม่น
บุญหลายสายยาวเนาะ
แม่น
โอ้ นี่รอดจาก
บัดทีนี้เพิ่นมาสม เพิ่นได้ติดแล้วนี่ เพิ่นสมโตเด้นี่ บ่ได้สมหลอด
สมโตแม่นบ่
แม่น
รอดจากลัมปีสกิน
แม่น
ตะลุโตนอยู่บ่แม่พิษตอนนั้น
บุ้ย ขานี่บวมแตกเป็นแผล
โอ้
พี้ประมาณพี้ แผลเพิ่นน่ะ นั่น ครับ นี่นั่น ขาหลังนี่
หมอก็เก่งเนาะ
คุณหมอเพิ่นเก่งผู้นี่
โอ้ ฉีดอย่างเดียวเลย
ฉีดแล้วก็มียาทา มีสเปรย์ ฉีด สเปรย์ อันฉีดแผลสดฉีด คุณหมอเพิ่นอยู่ยโส
หมอมาจากยโสบ่
แม่น
เวลามารักษาต้องมาจากยโสเลยบ่แม่พิษ
แม่น เมื่อก่อนเพิ่นเปิดคลินิกอยู่ม่วงนี่ บัดทีนี้เพิ่นปิดคลินิก เพิ่นไปอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นอยู่ยโส
โอ้ เพิ่นกลับไปอยู่ยโสแล้ว
แม่น
อ๋อ เวลา ตะกี้เพิ่นอยู่ม่วง 30 แม่นบ่
เพิ่นเปิดตลาด โอ้ เพิ่นเปิดอยู่ร้าน
เปิดร้านแม่นบ่
เปิดร้านอยู่แถวๆ ตลาดว่าซั่น
โอ้
ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังติดต่อกับเพิ่นอยู่
แม่นบ่
แม่น เบอร์เพิ่นก็มี
เก่ง เก่ง
ถ้าเฮามีเรื่องอิหยังเฮาก็โทรไปหาเพิ่นก็มา
เออ ก็ดีเนาะ ขนาดกลับไปอยู่ยโสมีปัญหาหยังเฮาโทรไปปรึกษาก็ยังได้คือเก่า
แม่น แม่น เพิ่นมา เพิ่นมา
เออ ดี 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 เฮาโทรไป อู้ ใหญ่แฮงแม่ แม่พิษนี่
เฮาโทรไปจั่งซี้เพิ่นจนจำได้ว่า อิหยังแม่ เพิ่นก็ว่า
นี่เป็นลูกตัวใดแม่พิษ
นี่ ลูก แม่น CY
ตัวเธอนี่นะ
พ่อเพิ่นนั่น CY
โอ้ พ่อเพิ่น CY
แม่น
แล้วผสมโตไว้แม่นบ่ตอนนี้ ในท้อง
ตอนนี้ในท้องเพิ่นเป็นลูก พ่อมันเป็นโต เอาเถอะ
เอาผสม
เพิ่นเอามาสม
เออ สมจริง
บ่ได้สมหลอด
จักเดือนละนี่
3 ปีกว่าแล้ว
ตัวเธอ 3 ปีกว่าแต่ว่าเธอน่ะผสมได้จักเดือนแล้วแม่พิษ
แม่น เพิ่นสม
ท้องได้จักเดือนนี่
เพิ่นสมเมษา
เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา 5 เดือน พอถึงตุลาเนาะ ประมาณ 5 เดือน ประมาณ 4 เดือนกว่า 5 เดือนนี่แหละ โอ้ แม่บุญหลายได้เปลี่ยนชื่อใหม่ งามงามงามแม่พิษ งามแฮงนะ ลูก CY 096 บ่
แม่นแม่น แต่รุ่นแรก
ๆ แต่รุ่นแรกๆ เลยแม่นบ่
บ่ได้สมแพงตัวนี้ สมแค่ 900
โอ้ ตะกี้เนาะ
แม่น หลังๆ มานี่เพิ่นสิสม 1,500 แต่ที่นี่ 1,500 น่ะก็ยังบ่มีน้ำเชื้ออยู่ เดี๋ยวนี้บ่มีละ
แต่ว่างามอีหลีแม่ แม่พิษ คือโค้งงามแฮงเด้แม่พิษ คือเนื้อโตนั่น คืองัวบราห์มันเมืองนอกเลยนะแม่พิษ โอ้ แม่พิษนี่ก็พัฒนาดีเนาะ
<laughs>
ก็เลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงซื่อๆ ตัวนี้ เลี้ยงแบบศึกษาพัฒนาไปนำนะ เบิ่งแต่อันตัวนู้นนะ ชื่อหยัง ใบเตยบ่นะ
ใบเตย
ใบเตยอาร์สยาม
<laughs>
ตัวนี้ได้แม่พิษนี่
ตัวนั้นอันสาวแตงโม
สาวแตงโม
แม่น
แตงโมก็โค้งดีแม่พิษ เนื้อหนังดี
เพิ่นเป็นลูกของอัน SK 520
โอ้ ลูก SK โดนๆ เด้จังสิ
แม่น ไอ้มดแดงสมัยตะกี้ จะติดปากไอ้มดแดง
ครับ โดนๆ จังสิได้เห็น SK จักเทื่อ
อยู่ของอ้ายอยู่ตรงข้ามนี่ก็ลูกพ่อเดียวกัน ก็ทรงๆ จังซี่เลย
โอ้ ทรงจังซี่เลยแม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นจะใหญ่กว่านี้แน่
แต่สำคัญคือสีนี่แม่ แม่พิษ
แม่น สีแบบนี้เลย
คันแดดมานี่แสบตาเลยเด้นี่แม่พิษ
ถ้าเพิ่นมีท้องนี่ล่ะ ตาเพิ่นจะค้ำเข้าจังซี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น โอ้ ถ้าเพิ่นออกลูกแล้ว เพิ่นก็จะจางออก
โอ้ย โบดครบเครื่องอีหลี นี่ SK 520
แม่น
เบิ่งทีละ
แต่สมัยเริ่มต้น
จ้ะ
สมอยู่ประมาณราคา 1,500 เด้ตะกี้
โอ้ อายุประมาณเท่าไหร่แม่พิษนี่ อายุเธอนี่ไหม
อายุเท่าไหร่นี่ ตัวที่สอง ลูกเพิ่นตัวที่สองในท้อง
โอ้ ลูกเพิ่งตัวที่สองในท้อง สมหยังไว้นี่
แม่น ลูกแรกเพิ่นได้ตัวเถิกขายไปแล้ว
ขายไปละ
ขายไปแล้ว งาม
ทันบ่ ทันราคาบ่
บ่ทัน
บ่ทันแม่นบ่ ได้เท่าใดตอนนั้น
พัน โอ้ หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท ราคาปัจจุบันเนาะ
ราคานี่ล่ะ
<laughs> บ่มีผู้ใดมาถามซื้อบ่แม่พิษงัวนี่
มา แต่ว่าบ่ขายเพราะว่าคัดไปแล้วไง มันได้มา มันได้ตั้งแต่โตลูกเถิก เฮาก็ต้องขายออก โม โม
ครับ เฮาก็เก็บตัวเมียไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไปเนาะนี่ แตงโม พิษกินจังได๋คือลูก คือมันเดินใส่กล้องแท้
<laughs>
โอ้ นี่ ก้นเพิ่นมีเมือกหน่อย
ๆ แม่น เพิ่นน่ะ เพิ่นถ้าภาษาหมอ ภาษาพ่อค้า เพิ่นจะว่าเมือกเลี้ยงลูกอยู่ในท้องอะนะ
เมือกเลี้ยงลูก จักเดือนนะท้องอยู่ครับตอนนี้
ท้องนี่บ่ เพิ่น นี่เพิ่นสมมีนา
มีนา
แม่น
6 เดือนละ
14 มีนา
ประมาณ 6 เดือนเนาะ 5 เดือนกว่า เกือบ 6 เดือน
สมหลอด
สมหลอด
แม่น
สมตัวใดนั่นนี่
จำบ่ได้ มันต้องเบิ่งใบ
โอ้ มีใบเบิด
มีใบ
เออ แม่พิษแพงปานใดก็สมเนาะนี่เนาะ คันมักเนาะ <laughs> เฮาเบิ่งจากจังใด เฮาเบิ่งจากหมอเขามานำเสนอบ่
คุณหมอ เฮาโทรหาเพิ่นว่ามาสมจั่งซี้ เพิ่นก็มา เพิ่นก็มีใบมาให้เฮาเลือก
โอ้
มีชื่อพ่อพันธุ์ มีใบ
ครับ
ถ้าเฮาตกลงเอาตัวนี้ เพิ่นก็จะเอาตกลงตัวนี้ แล้วเพิ่นก็จะเอาน้ำเชื้อขึ้นมา น้ำเชื้อเพิ่นแช่เย็นเนาะเพิ่นก็จะเอามาละลายน้ำอุ่นก่อน
ครับ ครับ
เฮาตกลงตัวนี้ เพิ่นก็เอามาละลายน้ำอุ่น เพิ่นจั่งสิสมให้เฮานะ
เฮาก็เบิ่งจากโปสเตอร์นำล่ะ
แม่น เนาะ เพิ่นก็สิจำของเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ดอกเบอร์ใดเบอร์ <laughs> ภาษา
แต่ว่าเป็นคนพัฒนาเติบได้แม่พิษนี่ นี่อีกโตหนึ่งพี่น้องนี่ โค้งดีสุดโตเลยงัวแม่พิษ สำคัญก็คือ มันบ่มีโตจ่อยนะแม่พิษ
มันมีลูก
ผมละมักนำแหม
มันมีลูกนำ
มันมีลูกนำ
ตัวนี้สม พ่อมันสมโต
ตัวนี้แม่น
บ่ได้สมหลอด
เอาเป็นหยังคือบ่ได้สมหลอด
เมื่อก่อนนั่นสมโต นั่นแม่มัน
โอ้ นั่นบ่แม่เธอ
แม่น
อ๋อ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเอื้อยตัวนั้นติ เป็นเอื้อยใบเตยแม่นบ่นี่
แม่น แต่ว่าเอื้อยหมายความว่าเอื้อยที่จะมีผู้ชายขันอยู่นั่นนะ มีลูกแรก
เออ
ขายไป
ครับ
ขายไปว่าให้บ้านทัพไทย
ครับ
มันก็มี
ลูกสอง
มันมีผู้ชายลงมา
เป็นตัวเถิก เออ
มันก็จั่งมามีนี่
เออ
แล้วก็มีอีกผู้ชายผู้หนึ่งก็จั่งมีใบเตย
โอ้ จั่งมีใบเตยเนาะ โอ้ หลายลูกแล้ว
มันขัน มันขัน
ครับ ให้ลูกงามตัวละแม่พิษตัวนั้นน่ะนะ แต่ว่าโครงก็บ่ได้ใหญ่คือลูกเด้ บัดนี้ ป๊าด แฮงไปยืนหม่องเนินบัดนี้ พี่น้องเบิ่งเอานี่ เบิ่งเอา
<laughs>
สมโตแม่นบ่นี่
สมโต
สมโตว่าซั่น งามบ่ล่ะพี่น้อง ขายอยู่บ่แม่พิษแนวนี้
บ่ทันขาย
บ่ทันว่าแม่นบ่
<laughs>
ส่วนมากสิขายแต่งัวเถิกแม่นบ่
แม่น ถ้าเป็นตัวแม่ก็เลี้ยงไว้ ถ้าเพิ่นมีอายุแหน่จักหน่อยก็ขายไปพร้อมกันกับลูก เถื่อเพิ่นมีลูกแล้วก็สมในท้องก็ขายไป
เป็นคนมักงัวแดง
บ่ฮู้เด้ มันมีออกมาจั่งซี้มันก็แดงเลย
โอ้ มักซะบ่เลี้ยงงัวเนี่ยแม่พิษ
เฮ็ดจั่งใดมันก็เคยเลี้ยงมาแล้วเนาะ ก็เลยเลี้ยงมานี่
เมื่อกี้ก็ได้ไปนำเอาในนู่นเด้ ในป่าหญ้าพุ้นเด้
ไปเกี่ยวหญ้าไว้
เกี่ยวหญ้า โอ้
เพราะนอกจากตอนเช้านั่น ครับ เอาออกมาแล้วก็เอากลับเข้าไปฝนตก บางบ่าย 2 ก็เลยเอาออกมา ก็เอาหญ้าไปใส่ฮางไว้ให้ ก็เอาให้กินละรถหนึ่ง ก็เลยมันยังมีเวลาอยู่เลยไปเกี่ยวไว้
ปกตินี่เฮาเอาออกซุมื้ออยู่บ่ คันฝนบ่ตก
เอาออกทุกมื้อ เอามานี่ล่ะ
ให้เล็มอยู่จั่งซี้
แม่น
กลับเข้าคอกก็เอาหญ้าสดให้กินอีก
ก็หญ้าใส่ฮางไว้ล่ะ
กินอีกคือเก่า
กิน เช้า
โอ้ มัน
เที่ยง จั่งซี้ตั๋ว แลง
มันจั่งซี้ตั๋วแม่พิษ มันจะมีความสุขเลี้ยงงัวแนวนี้ตั๋ว คือมันบ่อึดหญ้าให้กินน่ะนะ ก็เบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวนี้มันไคแน่ แต่ว่าเฮามีหญ้าปลูกอะนะ สมัยก่อนตอนยัง โอ้ย เลี้ยงสมัยแต่กี้ แล้วไปเอาหญ้าอยู่นำป่าเขานำคันนาจั่งซี้ มันก็ยากอยู่
โอ้ แต่กี้ต้องไปหาตัดเอานำคันแทนา
สมัยยังเป็นวัยรุ่นอยู่พู้น โอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวว่าซั่น พ่อแม่บอก
เออ
จะว่าสิไห้ไว้แล้วเด้
บ่มักว่าซั่นดอกตะกี้
มันบ่มีปลูกแบบนี้นะพันธุ์หญ้ามันบ่มี
โอ้ มันบ่มีปลูกแบบนี้
มันบ่มีพันธุ์
มาตอนนี้พอได้มาเลี้ยงเองก็เลยปลูกเอาซะเลย มีที่หม่องใดปลูกปึ๊บ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง แต่ละโต โอ้ เห็นแล้วมีความสุขนำแม่พิษ แนวนี้ เบิ่งงัวก็งามเนาะ แต่ว่าบ่ทันขายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันขายแล้วก็บ่มีโตขายนำตอนนี้ เพราะว่ามีแต่ตัวเมียนะครับ ก็ท้องเกือบเบิดซุโตแล้วนะครับนี่ ก็มีตัวหนึ่ง ตัวใดนะ ผสมบีฟตัวนี้เนาะ
บีฟมาสเตอร์
ส่วนมันก็ผสมงัวบราห์มันหมดเลย
แม่น
งัวแดงหมดเลยนี่ ตัวนี้นะ อยากเห็นว่าลูกออกมาสิเป็นจังใดนี่พี่น้องนี่ งามแหมนี่ อยากเห็นเหลือเกินว่าลูกเธอออกมาสิเป็นจังใด
อยากมึนๆ อยู่เด้นี่
นี่ใบเตย มา สีแหม แข้งขา คือขาตรงดีแหม แม่พิษ เบิ่งทีละ ข้อขาก็ใหญ่ บ่ขายบ่แม่พิษ
ยังอยู่
จังซี่บ่ขายแม่นบ่
บ่
โอ้ย พี่น้อง <laughs> แต่ว่าคันเอาไป คันบ่มีหญ้าก็จ่อยคือเก่านะ แม่พิษเนาะ แม่น ขายไปเอาไว้นำเฮาก่อนนี่ล่ะเนาะ
หมอเพิ่นมาผสมแม่เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า แม่ แม่เปิดอยู่บ่ แม่นหยังเปิดคุณหมอ แม่ก็ถามเพิ่น เปิดหมายความว่าขายบ่
เปิดราคา
<laughs> แม่บ่จัก <laughs> แม่ก็ถาม เปิดแม่นหยังคุณหมอ ว่าซั่น เปิดก็คือขายบ่นะ ก็เลยว่าบ่ทันขายดอกคุณหมอ
คุณหมอก็ได้
<laughs> คุณหมอ
ถ้าคือถามว่าเปิดราคาบ่
เปิดบ่แม่ แม่นหยังเปิดคุณหมอ
เอา ขอบคุณแม่พิษหลายๆ เด้อ
จ้า จ้า
พามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ จ้า งัวแดงงามๆ กับแปลงหญ้านะครับ หลายๆ นะครับ เบิ่งแล้วก็มีความสุขตัวละ เห็นงัวแบบนี่ สภาพแนวนี้พี่น้อง แต่ละโตอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ มีความสุขดี เฮามาเห็นเฮาก็สบายตาไปนำ มีความสุขไปพร้อมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคนเลี้ยงคือแม่พิษจังซี่นะครับ ดูแลอย่างดีเลยนะครับ นี่ เบิดมื้อนี่คือสิบ่ไปไสเนาะ มีงัวงาม
มันบ่ทันได้ไป มันบ่ทันฮอดหน้าไปเก็บบักพริกจ้าง
โอ้ บักพริกจ้างก็ไปเก็บคือกันหน้านาก็ไปเกี่ยวข้าวคือกันเนาะ
ไป เกี่ยว นี่ โอ้ย บ่ได้เกี่ยว เดี๋ยวนี้ข้าวเพิ่นเกี่ยว รถเกี่ยว
โอ้ รถเกี่ยว เฮ็ดข้าว
เมื่อก่อนนั่นก็ไปเกี่ยวจ้างอยู่ เดี๋ยวนี้มันบ่มีเกี่ยวจ้าง มันมีแต่รถเกี่ยว
จ้า นี่เบิ่งหญ้านี่ โอ้ย บ่ได้งามแต่หญ้าเด้พี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวนี่ ผสมขี้ไก่นะครับ กล้วยก็งาม เห็นแล้วก็สำบายตานะครับ
<laughs>
แปลงหญ้าแนวนี้ จังซี่ล่ะ เขาเจ้าจังว่าคันอยากเลี้ยงงัวนั่นให้ปลูกหญ้าก่อนนี่ แต่ว่าแม่พิษลาวก็เลี้ยงงัวมา 27 ปี ลาวเพิ่งมาปลูกหญ้า
<laughs>
ก็บ่ผิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งัวแม่พิษบ่หลายนะครับ แต่ละตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ขอบคุณแม่พิษหลายๆ แม่พิษมีเบอร์โทรบ่
มี
จำได้บ่
จำได้อยู่
เอาบอกแหน่ บอกพี่น้องเฮาแหน่
081 550 9165
บอกเบอร์โทรไปแล้ว แม่พิษก็อาจสิได้รับโทรศัพท์ดูแหน่จักหน่อยเด้อ เขาสิโทรมาจีบเอางัว
<laughs> บ่ทันขาย ช่วงนี้บ่ทันขาย
เอา ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ทุกคน ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ จั่งพ้อกันคลิปใหม่ มีความสุขหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ